งามได้งามดี งามได้งามดีพี่น้อง งามได้งามดี คือ บ่อยากสิบอก ผักอีหยังมาเป็นงามแท้ นี่ก่อนนี่พี่น้อง งามคักงามแน่ มันค่อยปาดกองไว้พี่น้อง พวกเจ้าเห็นบ่ สวยที่สุดเลย สวยที่สุดเลยพี่น้อง พี่น้องว่ามันงามส่ำใด มีแต่ต้นอวบๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆ <laughs> ชัด มันเป็นพ่อใหญ่อยู่เทิงรถ <laughs> พี่น้อง งามคือหยังพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งพี่น้อง <laughs> งามได้งามดี งามคักงามแหน่ พี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด มันคืองามแท้ ข้อยสิเก็บใส่ถุงพี่น้อง เดี๋ยวหน้าข้อยจั่งสิมาเอาใหม่ พ่อใหญ่ลาวถ่ายรูปของข้อย <laughs> พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งให้มันเกิดดอกบัดนี้ข้อยสิมาเก็บดอกมัน ให้มันออกดอกก่อนพี่น้อง ให้มันใหญ่ก่อนบัด เออ ใหญ่แล้วถ่ายรูปให้ <laughs> มีแต่งามๆ ดีพี่น้อง โอ้ย ขออ่อนซ้อนหลาย ขออ่อนซ้อนคัก อ่อนซ้อนหลาย มังกรนี่พี่น้อง